ก็มากันแล้วนะครับกับน้องไอริตอนผมสั้นโคตรจะน่ารัก สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกครั้งกับนายมิสเตอร์ทีคนดีคนเดิมวันนี้แอดก็มีหนังที่ดีมานำเสนอให้เพื่อนๆอีกแล้วครับนั่นก็คือหนังของน้อง Airi Suzumura ซึ่งตอนนั้นยังไว้ผมสั้นอยู่ใครหลงรักความน่ารักของเธอต้องดูเรื่องนี้เลยนะครับเมื่อน้องสาวพาแฟนมาให้พี่สาวดูตัวแต่คนพี่ดันแอบหลงรักเขาซะเองพอน้องสาวเผลอพี่สาวก็เลยจัดชุดใหญ่ให้กับไอ้ชายหนุ่มผู้โชคดีคนนี้เอาละสิครับเรื่องราวมันจะดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนติดตามชมไปกับแอดได้เลยนะครับกับหนังเรื่องแฟนน้องของอร่อย
พบสิ่งดีๆได้ใน แอท เอ เอ็ม เอ็กซ์ เบ็ด
และก่อนจะเพื่อนๆจะไปชมคลิปแอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดหนังดีๆที่แอดจะมาเสนอให้เพื่อนๆจะไม่ขาดสายก็ไม่รอช้านะครับไปชมกับแอดได้เลยก็เริ่มเรื่องมาเราก็จะเจอกับน้องไอริที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่เพลินๆและแล้วน้องสาวที่มีชื่อว่ายูระก็ได้เดินเข้ามาเธอคุยกับพี่สาวเธอว่าตอนนี้ฉันมีแฟนแล้วนะครับพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะพาแฟนหนูมาให้พี่ได้ดูตัวและทางด้านไอริก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับเธอนั้นรู้สึกเขินอยู่หน่อยๆจะได้เจอผู้ชายเพราะว่าทางด้านน้องไอริก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกันจนน้องสาวของเธอต้องบอกกับเธอไปว่าพี่ก็อย่าเลือกมากนักสิคะดูๆกันไปก่อนเดี๋ยวก็รักกันไปเองนั่นแหละไอริก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆนะครับและต่อมาไอริจังก็ได้มายืนอยู่หน้ามินิมาร์ทแห่งหนึ่งดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเขินๆเขินๆไม่ค่อยจะกล้าเดินเข้าไปในมินิมาร์ทนี้เธอได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วก็ได้เดินเข้าไปอันแน่ผมว่ามันต้องมี something อะไรบางอย่างนะครับก็ตามสูตรอิราชัยมาเซแล้วเธอนั้นก็พยายามเดินไปหาอะไรบางอย่างแต่สายตาของเธอนั้นมองไปที่ชายคนหนึ่งที่เป็นพนักงานอยู่ที่มินิมาร์ทแห่งนี้อันที่จริงแล้วน้องไอริได้แอบชอบผู้ชายคนนี้มานานแล้วนะครับแต่ด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิงขี้อายเธอก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงหลังจากนั้นน้องไอริจังก็ได้ไปเดินซื้อน้ำชาที่ตู้เก็บความเย็นและเธอก็ได้เอาน้ำชานั้นมาคิดเงินแต่ทว่าตอนคิดเงินนั้นเธอเหมือนอยากจะคุยอะไรบางอย่างกับชายคนนี้แต่ความกล้าของเธอมันก็ยังไม่พอครับและต่อมาไอริจังก็ได้เดินออกจากมินิมาร์ทแต่ทว่าเธอนั้นไม่ได้เดินมองทางเธอก็เลยเดินชนกับชายที่ยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าร้านเธอพยายามขอโทษขอโพยแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวมันจะไม่จบง่ายๆนะครับมันเลยทำให้ชายผู้เป็นพนักงานในมินิมาร์ทแห่งนี้ต้องรีบวิ่งแจ้นมาช่วยเหลือเธอเป็นอย่างด่วนขอโทษด้วยจริงๆนะครับถ้าไม่ว่าอะไรผมจะเอาน้ำขวดใหม่มาให้นะครับ
何やってんだよ。危ないな。何いきなりぶつかってきたんだよ。ちゃんと前向いて歩かないとダメだろ。もう。ないとよ。危ねえだろ。
ขอโทษแทนคุณผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับคำพูดนี้มันเลยทำให้ชายที่ยืนสูบบุหรี่อยู่นั้นใจเย็นลงและต่อมาไอริจังก็ได้เข้าไปที่ห้องพักของพนักงานเธอนั้นได้กล่าวขอบคุณชายผู้เป็นพนักงานมินิมาร์ทคนนี้จากเรื่องที่เขานั้นได้ช่วยเหลือเธอและด้วยความเขินอายของเธอครับฉากนี้โคตรน่ารักโอ้โหและเขาทั้งสองคนก็ได้ทำความรู้จักกันต่อมาไอริจังก็กลับบ้านโดยใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้มต่อมาน้องยูระก็ได้พาแฟนของเขาเข้ามาเที่ยวบ้านนะครับแล้วมันก็โคตรพีคเพราะว่าแฟนของเธอนั้นก็คือพนักงานที่ทำงานอยู่มินิมาร์ทนั่นเองครับโอ้โห
んえべ、弁償してくれんの？だ
โลกโคตรจะกลมและแน่นอนครับเขาก็จัดหนักกันตามระเบียบเพราะว่าพี่สาวไม่อยู่บ้านฉากนี้แอดขอผ่านนะครับเดี๋ยวบินและเช้าวันต่อมาครับหลังจากที่พวกเขาจัดหนักกันข้ามวันข้ามคืนเจ้าพระเอกของเราก็ได้นอนอยู่บนเตียงนุ่มๆของน้องยูราจังและเธอก็ได้จูบลาเพราะว่าเธอนั้นต้องออกไปทำงานและในขณะที่พระเอกของเรากำลังนอนฝันดีอยู่ผ้าห่มของเขาก็ตะคุ่มตะคุ่มเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับว่าใครอยู่ในผ้าห่มนี้ใช่เลยครับคนที่โผล่ขึ้นมาก็คือน้องไอริจังของเรานั่นเองและแล้วชายหนุ่มผู้โชคดีก็ได้โดนน้องไอริสูบพลังวิญญาณของเขาจนเขานั้นได้ลมปราณแตกพ่ายไปในที่สุดต่อมาน้องไอริจังของเราก็ได้มาที่มินิบาร์ที่ทางด้านพระเอกได้ทำงานอยู่เธอนั้นอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งกับเรื่องที่เธอทำกับเขาเมื่อวานนี้แล้วเธอนั้นก็อยากจะคุยเรื่องนี้กับเขาเป็นการส่วนตัวมันก็เลยทำให้พระเอกบอกให้ไอริไปนั่งรอที่ห้องพักพนักงานก่อนแล้วในเวลาไม่นานในขณะที่น้องไอริกำลังนั่งอ่านหนังสือเพื่อรอพระเอกอยู่นั้นเธอก็เหมือนจะทนไม่ไหวกับความรักที่มันมีต่อพระเอกเต็มอกเธอก็เลยเป็นฝ่ายบุกก่อนเลยครับและฉากนี้เราก็จะรู้เลยว่าน้องไอรินั้นหลงรักพระเอกมากแค่ไหนลีลาท่าทางโคตรจะเด็ดและเขาทั้งสองก็ได้จัดหนักจัดเต็มกันที่ห้องพักพนักงานนี้จนหนังได้กินเวลาของแอดไปยาวๆเลยครับเพื่อนๆไปหาดูกันได้โคตรจะดีแล้วก็หลายวันต่อมาน้องยูระกับเจ้าพระเอกก็ได้มานั่งเล่นเกมกันที่บ้านของเธอเขาทั้งสองดูมีความสุขนะครับพระเอกที่โดนน้องไอริก็ทำชำเราก็ไม่ได้กระตกกระตากแต่อย่างใดทำตัวโคตรจะเนียนและแล้วน้องไอริก็กลับมาทางด้านน้องยูระก็เรียกพี่สาวของเธอให้มาเล่นเกมด้วยกันเอาเลยสิครับหนึ่งชายสองหญิงโอ้โหคราวนี้โคตรจะอึดอัดเลยและหลังจากที่พวกเขาได้เล่นเกมกันได้สักพักหนึ่งน้องยูระที่วันนี้มีเวรต้องไปจ่ายตลาดเธอก็ต้องบอกกับพระเอกไปว่าเดี๋ยวฉันไปซื้ออาหารก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่ไปเราต้องได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันแน่และหลังจากนั้นน้องยูระก็ได้ตะพายกระเป๋าและออกจากบ้านเพื่อไปจ่ายตลาดแน่นอนครับพระเอกที่ได้อยู่กับน้องไอริก็ต้องเคอะเขินเป็นธรรมดาน้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ออกน้องไอริได้ถามแค่เพียงว่ายูคุงเธอชอบฉันหรือเปล่าทางด้านพระเอกก็ได้แต่อ้ำอึ้งครับบอกได้แค่เพียงขอโทษนะครับคุณพี่ผมมีแฟนแล้วแต่น้องไอริก็ไม่สนใจครับบุกจู่โจมเจ้ายูคุงในทันทีและความมันแบบเด็ดสระตีมันก็ได้เกิดขึ้นฉากรักอันเร่าร้อนที่มาพร้อมกับความน่ารักของน้องไอริโอ้โหสุดแสนจะบรรยายจริงๆแล้วนางก็ลากยาวไปอีกเลยครับต่อมาน้องยูระที่ได้กลับมาจากการจ่ายตลาดเธอนั้นก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่สมควรจะเห็นเข้าเอาเลยสิครับน้องไอริกับพระเอกก็ได้แต่นั่งคุกเข่าขอโทษน้องสาวตัวเองแต่มันก็ช่วยไม่ได้เพราะว่านี่มันคือความบังเอิญชายคนนี้ก็เป็นชายที่พี่แอบรักแต่เขาได้เป็นแฟนของเธอความผิดมันอยู่ที่พี่เองทางด้านน้องยูระก็ดูเหมือนจะโวยวายนะครับแต่ยังไงน้องไอริก็ไม่ยอมปล่อยมือจากเจ้ายูคุงอย่างแน่นอนและแล้วเธอก็เลยจู่โจมยูคุงต่อหน้าน้องยูระซะเลยดูสิชายคนนี้จะเลือกใครแต่ยูระก็ไม่ยอมนะครับเธอนั้นพยายามยื้อแย่งมันเลยกลายเป็นเรื่องสองหญิงหนึ่งชายและฉากต่อไป เพื่อนๆก็คงรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และหนังก็ได้ลากยาวไปจนจบเลยครับโคตรอิจฉาพระเอกเลยครับเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับกับน้องไอริของเรา ถ้าเพื่อนๆชอบไปหาตามกันได้เลยนะครับแอดแนะนำสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่เรื่องหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ให้แอดเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ ว้าว